เทพที่ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK คราฟน้ำยา auto กันนะครับผมแล้วก็การ AFK ซื้อของ auto นะครับผมในร้าน Index Shop นั่นเองนะครับผมจะทำให้การ AFK ของเราเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะครับผมจะมีขั้นตอนและวิธีการยังไงบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับหากคุณเป็นคนที่กำลังเล่นเกม Roblox ที่ต้อง AFK นานๆ แล้วไม่มีเวลาฟาร์ม ผมขอแนะนำ UG Phone นะครับแอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่สามารถเปิด AFK ฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะปิดเครื่องไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ข้างใต้คลิป เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อหรือแลกเวลาการใช้งานได้เช่นกันนะครับผม อยาก AFK ต้อง UG Phone เลยครับ โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการ AFK ทั้ง 2 อย่างก็คือ AFK ครับน้ำยา auto แล้วก็ AFK ซื้อของใน Index Shop Auto เนี่ยเราต้องปลดอัปเกรดตามที่ตัวเกมกำหนดก่อนนะครับ ซึ่งการ AFK ครับน้ำยา auto เนี่ยเราต้องปลดอัปเกรดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับขั้นแรกเนี่ยเราก็มาหน้าแรกสุดนะครับผมเราต้อง ปลดอัปเกรดนะครับผมไปให้ถึงบูธนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับก็ปลด coin นะครับผมเปิดเร็วมา 2 ขั้นแล้วก็ Inventory แล้วก็กดบูธตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรานะครับผมกดเข้าไปตรง potion ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็ด้านซ้ายบนนิดๆนะครับผมก็จะมีตรงนี้เลยนะครับผมเป็น potion crafting นะครับเพื่อปลดล็อกระบบ craft นะครับแล้วก็จะมีfaster crafting ก็คือทำให้การ craft เนี่ยเร็วขึ้นคูณ2นะครับแล้วก็จะมี super fast crafting อันนี้ก็คือทำให้การ craft เนี่ยเร็วขึ้นเบิ้ลขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งตรง Happy Accident ตรงนี้นะครับผมมันทำให้การ craft ของเรานะครับมีโอกาสได้เบิ้ลนั่นเองนะครับเช่นเรา craft น้ำยา1ขวดแล้วก็จะมีโอกาสได้เบิ้ลเป็น2ขวดนั่นเองนะครับผมแล้วก็โซนด้านซ้ายนะครับผมคือเป็น more potion ตรงนี้ทำให้ของ craft เนี่ยมีเยอะขึ้นน้ำยา craft มีเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็อัพ potion wizard ตรงนี้ด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถ craft potion ได้ทุก potion นั่นเองนะครับผมซึ่งการ craft น้ำยา auto นะครับผมแนะนำว่าให้อัพ6อย่างนี้นะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6นะครับผมเพื่อให้การ craft เนี่ยเร็วแล้วก็ปลดล็อกการ craft ทุกอย่างในภายในเกมนะครับผมโอเคตามนี้นะครับผมสำหรับเงื่อนไขการ AFK craft น้ำยานะครับต่อมานะครับผมเป็นเงื่อนไขการ AFK ซื้อของในร้าน Index Shop นะครับซึ่งเราจะต้องปลด Index Shop ก่อนนะครับผมซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้าแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดอีกทีในคลิปนี้นะครับซึ่งอันดับแรกนะครับผมเราต้องอัปเกรดหน้าแรกสุดของเรานะครับผมไปตรง Trading ก่อนนั่นเองนะครับพออัพ Trading เสร็จนะครับผมก็อัพมาโซนด้านซ้ายล่างนะครับผม พอเราเข้าไปตรง Trading นะครับผมก็โซนด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับก็จะมี Index Shop อยู่นะครับแนะนำว่าทุกคนนะครับผมปลด Index Shop อันนี้นะครับผมแล้วก็ Advanced Index Shop นะครับแล้วก็ Random Discount นะครับผมทำให้ราคาเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็อัพ Collection Expert นะครับผมแล้วก็อัพ Collection Master เพื่อให้เราเนี่ยได้Index Token กลับมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับผมขอแนะนำก่อนละกันนะครับผมก็คือหากจะ AFK ซื้อของใน Index Shop เนี่ยเราจะต้องมี Index Token เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ราคาแพงเกินไปนะครับผมยกอย่างเช่นไอตีกล่องเร็วเนี่ย มัน4โทเค็นแต่ว่าถ้าเราเก็บอีก3เนี่ยเราได้ coin V อะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยการ AFK แบบนี้นะครับผมมันไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าเราเนี่ยต้องการที่จะซื้ออันไหนนะครับผมมันจะเหมาทั้งร้านเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการ AFK แบบนี้แนะนำว่าให้มี Index Token ที่เยอะๆก่อนแล้วค่อยมา AFK ก็ได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ UG Phone ในการ AFK นะครับผม UG Phone นะครับผมเป็น Cloud Phone นะครับผมที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป AFK เกมต่างๆนะครับผมแม้เราจะปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วหรือว่า ไม่มีเน็ตเนี่ยก็สามารถที่จะ AFK ต่อเนื่องได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเกมที่เรา on อยู่เนี่ยจะทำงานใน Cloud Phone นะครับผมมันจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวมือถือหรือคอมของเรานั่นเองนะครับผมเอาง่ายๆก็คือสามารถ AFK ได้24ชั่วโมงแม้ว่าเราจะแบบว่าไม่ได้เปิดคอมเปิดมือถือนะครับโอเคซึ่งวิธีการใช้งานนะครับผมก็เข้ามายังเว็บ UG Phone หรือว่าโหลดผ่าน iOS หรือ Android ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้ในเว็บไซต์เพราะว่ามันง่ายนะครับพอเราเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับผมก็กดลองใช้โทรศัพท์คลาวด์ทันทีหรือว่ากดด้านเว็บข้างบนนะครับผมปกติผมจะกดด้านเว็บตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับผมอย่างแรกคือเราต้องซื้อก่อนนะครับ ซึ่งการซื้อเนี่ยมันจะมีหลายสเปคให้เราเลือกนะครับผมมี UVIP มี GVIP แล้วก็มี SVIP นะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมแนะนำเป็นขั้นต่ำเนี่ยเป็น GVIP นะครับผมเพราะว่าสเปคเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็ทำให้การฟาร์มเนี่ยไม่มีปัญหาในการฟาร์มนะครับผมซึ่งราคานะครับผมเฉลี่ยแล้วนะครับผมตก1วันเนี่ยประมาณ10บาทต้นๆเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยจะคุ้มค่ามากหากคนที่แบบว่าไม่มีเวลาฟาร์มหรือว่าแบบไม่ว่างฟาร์มอะไรอย่างงี้นะก็ผมก็สามารถที่จะมาซื้อ UG4 ในการฟาร์มได้นั่นเองนะครับพอเราซื้อมาแล้วนะครับผมเราก็ทำการเข้า Cloud Phone ของเราได้เลยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนะครับผมที่จำเป็นในการ AFK นะครับนั่นก็คือRoblox นะครับผมแล้วก็ Auto Clicker Automatic Tap นะครับซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็แค่เข้าไปตรง Game Center นะครับผมหากเป็น Roblox นะก็เข้าไปตรง Game Center แล้วก็พิมพ์ search หาว่า Roblox ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าแรกอยู่แล้วนะครับผมก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมโอเคตามนี้นะครับส่วน Auto Click นะครับผมก็กดไปตรง Tool Center ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าแรกเนี่ยให้ทุกคนนะครับผมพิมพ์ไปนะครับผมว่า Auto Click นะครับนี่พิมพ์ไปว่า Auto ก็เจอนะครับผมนี่ก็คือจะโหลดอันนี้เลยนะครับผมเป็น Auto Clicker อันนี้นะครับมือส้มๆเหลืองๆอันนี้เลยนะครับ พอเราโหลดมาแล้วนะครับเราต้องทำการกดเข้าไปใน Auto Click แล้วก็เปิดการใช้งานพื้นหลังให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเข้าเกม Roblox นะครับผมที่เราต้องการ AFK ได้เลยนะครับผมในที่นี้ก็จะเป็น Pets Go นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะ AFK ครับน้ำยา auto นะครับผมก็มาตรง Potion Crafting ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทำการเดินเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งการ AFK นะครับเราก็สามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะครับว่าเราต้องการที่จะ craft น้ำยาอันไหนนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ craft 2อย่างหลักๆก็คือน้ำยา Lucky แล้วก็น้ำยา coin นะครับซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะ test น้ำยา coin ดูแล้วกันนะครับว่าการ auto craft เนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็เปิด auto click ขึ้นมานะครับผมซึ่งปุ่มแรกเนี่ยเราจะวางไว้ตรงน้ำยาขั้นแรกที่ต้องการอัพนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้จะเป็น coin 2นะครับก็การวางไว้ตรงปุ่ม coin 2ได้เลยนะครับแล้วก็ ปุ่มที่2นะครับผมจะวางไว้ตรงcreate ตรงนี้นะครับผมจะมาไว้ข้างบนหน่อยนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันกดไปโดนแบบว่าปุ่มข้างล่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลอง test ดูนะครับผมว่า ทำการ craft ได้หรือเปล่านะครับ ก็ craft ได้นะครับผมก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง delay นะครับผมแนะนำตั้งเป็น1วิถึง2วินะครับผมกำลังดีเพราะว่าในกรณีที่แบบว่าเรา AFK เป็นนานๆเนี่ยมันจะเกิดการหน่วงเกิดขึ้นนะครับผมมันก็ทำการ หน่วงเวลาในการกดไปด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ตั้งเผื่อๆไว้ก็ได้นะครับการหน่วงนะครับโอเคตามนี้เลยนะครับผมการ AFK ครับน้ำยา auto นะครับแล้วในกรณีที่แบบว่าน้ำยาขั้น2เนี่ยมันเต็มแล้วนะครับผมเราต้องการที่จะไป craft ขั้น3ขั้น4ขั้น5เนี่ยทำไงต่อนะครับก็ทำการเพิ่มปุ่มที่3เข้ามานะครับผมแล้วก็กดไปตรง potion ขั้นต่อไปที่ต้องการอัพนะครับผมแล้วก็เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งปุ่มที่4นะครับผมเป็นปุ่ม craft นะครับผม เช่นผมเนี่ยต้องการ craft ถึงขั้น IV นะครับผมก็เอามาทั้งหมดเนี่ย6ปุ่มนะครับผมก็คือปุ่มเลือกเนี่ย3ปุ่มแล้วก็ปุ่มคลิก craft เนี่ยอีก3ปุ่มนะครับ แค่นี้นะครับผมแล้วก็ทำการ craft ได้แล้วนะครับแล้วในกรณีที่แบบว่าน้ำยาคูณ luck มันหมดนะครับผมเช่นยกตัวอย่างเช่นแบบว่าไอ้น้ำยาที่เราเลือกอัน1อัน2เนี่ยมันหมดเนี่ยมันจะไป craft อัน3ไหมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับก็คือการ craft น้ำยา lucky นะครับผมเช่นเนี่ยอัน1มันเต็มนะครับผมมันก็จะไปกดอัน2แทนนะครับผมพออัน2เต็มมันก็จะไปกดอัน3แทนแล้วก็กด craft แบบนี้นะครับมันจะ craft เป็นลำดับลำดับไปเลยนะครับผมมันเลยทำให้การ craft เนี่ยสามารถ AFK ได้นะครับผมสามารถ AFK การ craft เนี่ยได้ยาวๆทั้งคืนเลยนะครับ มันจะคุ้มค่ามากนะครับผมก็คือไปนอนแล้วก็เปิดมาเนี่ยน้ำยาก็ craft นะครับผมน้ำยาก็ craft สัตว์ก็เปิดนะครับผมมันก็จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าพอเราเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับผมก็ทำงานเอามาอีกปุ่มหนึ่งนะครับผมเป็นปุ่มสุดท้ายนะครับเอาไว้กดข้างนอกโซนแบบว่าโซนนอก UI ที่เรากดอยู่นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันจะคิดว่าเราตอนที่เรากด UI ในเกมเนี่ยมันจะไม่นับว่าเราแบบว่ากด Active ภายในเกมมันจะหลุดเซิร์ฟได้นะครับผมพอผ่านไป20นาทีนะครับปุ่มสุดท้ายเนี่ยก็วางไว้นอก UI ก็ได้เผื่อๆไว้นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ AFK ครับเนี่ย auto นะครับโอเคนะครับผมต่อมาเป็นการAFK นะครับผมซื้อของใน Index Shop แบบ auto นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับผมก็มาตรง Index ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปนะครับแล้วก็กดตรง Shop ตั้งไว้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะง่ายมากเลยนะครับผมเราก็แค่เอาปุ่มมาทั้งหมดเนี่ย6ปุ่มนะครับผม3 4 5 6อ่ะ6ปุ่มมันเกินมา1อ่ะโอเคนะครับผมซึ่งเราเอามา6ปุ่มนะครับแล้วก็ทั้ง6ปุ่มเนี่ยเราก็เอาไปวางตรง ปุ่มกดซื้อได้เลยนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับการ AFK ใน Index Shop นะครับก็ทำการวางให้ครบทุกปุ่มนะครับผม1 2 3 4 5แล้วก็6นะครับผมแล้วก็เพิ่มสัก7นะครับผมเป็นปุ่มกดนอก UI นะครับเผื่อกรณีหลุดนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถจะ AFK ซื้อของใน Index Shop แบบ auto ได้แล้วนะครับเพราะว่าใน Index Shop เนี่ยเวลามัน reset ทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะขึ้นรายงานอันใหม่มาเลยมันก็ทำการซื้อในทุกๆครึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับผมแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใน การ AFK Index Shop ตรงนี้เนี่ยเราต้องมี Index Token เยอะๆก่อนนะครับผมเพราะมันจะเหมาทุกรายการเลยนะครับผมมันไม่สามารถเลือกได้นะเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมีโทเค็นที่เยอะๆในการรองรับการ AFK ไปด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k แล้วก็ฝาก UG Phone ไว้ด้วยนะครับผมบริการ Cloud Phone นะครับสามารถ AFK ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมแม้เราเนี่ยไม่ได้ on ในมือถือหรือว่า on ในคอมนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย